รีวิว icom poc Intercom ที่นี่ที่แรก เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ เอิญนะคะ วันนี้นะคะเอิญก็จะมารีวิวตัว icom นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาเป็น วอ POC แบบ Intercom นะคะ รุ่น IP503H นะคะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เราจะมาแกะกล่องกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปพูดถึงสเปคให้ฟังกันนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราก็จะเปิดกล่องกันเลยค่ะ เปิดกล่องเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานนะคะอันนี้ของ icom ชิ้นต่อมานะคะ เราเจอกับตัวเครื่องค่ะ หน้าตาดีไซน์ก็ดูแบบกระทัดรัดแล้วก็ตะมุตะมิมากๆเลย ชิ้นต่อมานะคะจะเป็น แบตเตอรี่นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาจะจุมาให้ 1,880 มิลลิแอมป์ค่ะ เป็นแบตแบบลิเธียมไอออนนะคะ เปิดเข้ามาด้านล่างนะคะ เราก็จะเจอกับตัวคลิปหลังนะคะ แล้วก็สายคล้องมือค่ะ ของแท้ก็จะมีสัญลักษณ์ตรา icom ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะ เราก็จะเจอกับเสาค่ะทุกคน เสาคือเล็กมาก แบบนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์จริงๆของเขานะคะ ก็จะมีแถมเป็นตัวแท่นชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์ให้ด้วยค่ะ แต่ว่าอันนี้นะคะเราก็จะได้เป็นตัว test demo มาก็เลยในกล่องจะมีเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อมานะคะ เรามาประกอบเครื่องให้ดูกันนะคะ อันดับแรกก็ให้เราประกบเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ด้านตูดตรงนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ให้กดด้านบนอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เอาเสามาใส่อย่างนี้ได้เลย ส่วนตัวคลิปหลังนะคะ ก็แค่หนีบออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบลงไปเลยค่ะ ปึ๊ด โอเคค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็เราสามารถเปิดเครื่องโดยกดหมุนตรงนี้ได้เลยนะคะ เรามาเปิดทั้งสองเครื่องให้ดูกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้กันนะคะ ว่ารุ่นนี้เขามีการทำงานยังไง แล้วก็สเปคคร่าวๆประมาณไหนค่ะ ในส่วนของหลักการทำงานของ icom รุ่น IP503H นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็น POC นะคะ สามารถใส่ซิมทั่วไป แล้วก็สามารถคุยได้ไกลไม่จำกัดระยะทางเลยค่ะ ในส่วนของข้อดีของรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นในเรื่องของเสียงเลยค่ะ รุ่นนี้เสียงเขาดีแล้วก็เสียงใสมากๆ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบให้ดูกันนะคะ Test icom IP503H
เทส icom IP503H
ทดสอบ 1 2 3 ประมาณนี้ค่ะ
ทดสอบ 1 2 3
มีระบบ Full Duplex Half Duplex Call นะคะ ในส่วนของดีไซน์ของรุ่นนี้นะคะ เขาก็มีความสวยงามนะคะ เล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะมีปุ่ม Emergency Call มาให้ด้วยนะคะที่อยู่ด้านข้างค่ะ ซึ่งปุ่มนี้นะคะจะเหมาะสำหรับเอาไว้คุยฉุกเฉินนั่นเองค่ะ ในส่วนของการกันน้ำนะคะ รุ่นนี้เขามี IP67 ค่ะ สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้นะคะ ตกน้ำได้นะคะทุกคน ตกได้ประมาณลึกประมาณ 2 เมตรนะคะ เวลาไม่เกิน 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบการกันน้ำเบื้องต้นให้ดูกันนะคะ
เทส 1 2 3 4 5 ได้ยินชัดเจนไหม
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับรีวิว icom รุ่น IP503H นะคะสำหรับใครที่ชอบรุ่นนี้นะคะ ก็ฝากเมนใต้คลิปไว้ด้วยนะคะ แล้วคนเมนเยอะเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิวแบบเจาะลึกให้อีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ที่ LINE @richwave ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย